เช้าวันนี้เราอยากจะพูดถึงเรื่องของธุรกิจอีกอันหนึ่งนะครับ ถือว่ามีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการก้าวไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามาพูดถึงภาษากลาง ของอาเซียนนั้น เราคงจะต้องมาคิดถึงภาษาอังกฤษครับ ถ้าเกิดเรามามองดูนะครับว่าโรงเรียนนานาชาติมีบทบาทสำคัญมากในอนาคตที่จะอบรมฝึกฝนให้คนไทยสามารถที่จะก้าวไปสู่การสื่อสารการทำธุรกิจกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยนั้นเรามีโรงเรียนนานาชาติอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งนะครับ อยู่ในกทมประมาณ แปดสิบสาม แห่ง แล้วอยู่ในภูมิภาคประมาณ สามสิบเจ็ด แห่ง มีนักเรียนรวมกันแล้วตอนนี้ก็เกือบ สี่หมื่น คนเลยทีเดียว เป็นทั้งคนไทย เป็นทั้งชาวต่างชาติ แล้วถ้ามาดูนะครับ ในแต่ละปีนั้นมีการขยายโรงเรียนนานาชาติถัวเฉลี่ยประมาณปีละ ห้า แห่ง ปัจจุบันนั้นโรงเรียนนานาชาติในประเทศไทยเรามีหลักสูตรอยู่ประมาณสัก สิบ หลักสูตรนะครับ หลักสูตรส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับต้นกำเนิดของว่าโรงเรียนนั้นมาจากประเทศไหน เช่นหลักสูตรภาษาอังกฤษนั้นมีถึง ห้าสิบสาม แห่ง หลักสูตรของอเมริกันนั้นมีถึง สามสิบเก้า แห่ง แล้วก็หลักสูตรของญี่ปุ่นนั้นมีถึง เก้า แห่ง แล้วก็ยังมีหลักสูตรของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สี่ แห่ง หรือบางครั้งอาจจะยังมีหลักสูตรของฝรั่งเศสด้วยซ้ำ ถ้าเกิดเรามาดูแล้วนะครับว่าประเทศไทยนั้นเรามีโครงสร้างของการศึกษาที่ดี แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะไปมองภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในอาเซียน หรือในเอเชีย หรือในโลกใบนี้ได้อย่างไรครับ วันนี้เราต้องมามองว่าภาษาที่สองนั้นต้องเป็นภาษานานาชาติ และภาษานานาชาติอันแรกเลยควรจะต้องเป็นภาษาอังกฤษครับ ส่วนภาษาที่สามนั้นจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ธุรกิจว่ามีแนวโน้มไปทางไหน ประเทศไทยทำไมควรจะต้องมาศึกษา ควรจะต้องมาลงทุนตรงนี้ ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าต้นทุนในการที่จะสร้างคนขึ้นมาในประเทศที่เจริญแล้วต้นทุนของเขาสูงกว่าเราเกือบเท่าหนึ่งเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมา joint venture ร่วมไม้ร่วมมือหุ้นส่วนกับมหาวิทยาลัยดีๆครับ หรือโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของโลกเข้ามาร่วมทุนกับโรงเรียนที่เรามีอยู่แล้วในประเทศไทย แล้วก็มาติดหลักสูตรครับ ตรงนั้นแหละครับจะนำไปสู่การขยายนะครับฐานของการศึกษานานาชาติในประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยนั้นจะต้องมองว่าตัวเรานั้นมีอะไร สิ่งที่เราควรจะมองว่าภูมิภาคนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในอีกสองปีข้างหน้า และสิ่งที่สำคัญก็คือเราเห็นตลาดครับ ตลาดของการศึกษานานาชาติประเทศไทยนั้นพร้อมที่สุดครับ แล้วผมหวังว่าคนที่เป็นเจ้าของโรงเรียน คนที่อยู่ในวงการศึกษานั้น อาจจะหันเข้ามาใช้สิ่งที่ผมเอ่ย สิ่งที่ผมบอกนั้นมาสร้างผลประโยชน์ให้กับสังคมการศึกษาในประเทศไทยครับ